ต้นไผ่กับต้นโอ๊ก ณ ป่าริมเขาแห่งหนึ่ง มีต้นไม้สองต้นยืนอยู่เคียงข้างกันมานานนับสิบปี ต้นหนึ่งคือต้นโอ๊กสูงใหญ่ แผ่กิ่งก้านกว้าง แข็งแรงดังภูผา อีกต้นคือไผ่เรียว บอบบาง เอนลู่ไปตามแรงลม ดูเงียบสงบ ต้นโอ๊กมักแอบหัวเราะต้นไผ่อยู่เสมอ เจ้าดูอ่อนแอจริงๆ แค่ลมพัดก็สั่นไหว ข้าแข็งแรงกว่ามาก ต้านลมได้ทุกทิศ ไม่มีทางล้ม ต้นไผ่ได้ยิน แต่ไม่เคยโต้ตอบอะไร มันเพียงยิ้มเบาๆ แล้วโอนเอนช้าๆกับสายลม ฤดูฝนปีนั้น พายุใหญ่โหมกระหน่ำอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฟ้าร้องคำราม ลมกรรโชกแรง ต้นไม้หลายต้นในป่าถูกถอนราก รวมถึงต้นโอ๊กที่เคยโอหัง โอ๊กพยายามยืนหยัดต้านลมสุดกำลัง แต่ด้วยความแข็งไม่ยอมโอนเอน สุดท้ายลมแรงก็ทำให้มันหักกลางลำและโค่นล้มลง เมื่อพายุสงบ ป่ากลับมาเงียบอีกครั้ง มีเพียงต้นไผ่ที่ยังยืนอยู่ โอนเอนเล็กน้อยแต่ไม่หัก ไม่โค่น ไม่ต้านทาน แต่ก็ไม่ล้ม สัตว์เล็กสัตว์น้อยตามมาหลบใต้ร่มไผ่พูดกันว่า ดูเถอะไผ่นี่แหละที่รอดจากพายุ เพราะมันอ่อนน้อมไม่แข็งกร้าว ต้นไผ่เพียงยิ้ม ไม่พูดอะไรเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่การไม่ล้ม แต่คือการรู้จักโอนอ่อน เมื่อถึงคราวจำเป็น ผู้ที่ฝืนโลก มักหักพัง ผู้ที่เข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง จะอยู่ได้อย่างสงบและมั่นคง